สวัสดีครับ มาพบกับผมเต้บดินทร์กับรายการ Kuruma Baka ทาง Headlightmag Channel เมื่อพูดถึงรถยนต์ Mercedes-Benz ก็คงเป็นรถยนต์ในฝันของใครหลาย ๆ คน ซึ่งเขาก็มาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างจะภูมิฐาน และราคาที่ค่อนข้างจะสูง แต่ในพักหลังครับ Mercedes-Benz ก็ได้แตกลายการผลิตหลากหลายรุ่นย่อยมากขึ้น เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้าไปอยู่ในใจของกลุ่มคนที่อายุเด็กลง และคนที่ชื่นชอบในรถยนต์แบรนด์นี้ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนมาชมรถยนต์คันจริง All New Mercedes-Benz GLA คุณผู้ชมครับเรามาชมด้านหน้ารถก่อนนะครับ ด้านหน้ารถเนี่ยก็ได้ดีไซน์แบบใหม่นะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์รุ่น A-Class แล้วก็ GLB นะครับ ซึ่งไฟหน้านะครับมีลักษณะคล้ายๆตาของฉลามนะครับ ซึ่งเขามาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED High Performance นะครับ ก็สวยงามนะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับ เป็นกระจังหน้ายุคใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยข้างบนตรา Benz เนี่ยครับ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจว่าเป็นกล้องหรือเปล่า ซึ่งถ้าในเมืองนอกก็จะมีรุ่นที่มีกล้องหน้า แต่ว่าในเมืองไทย GLA 200 ที่มาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยไม่มีนะครับ จะเป็นแค่ mock up ที่เอาไว้รองรับการใส่กล้องหน้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งคราวนี้ Mercedes-Benz เนี่ยได้ให้เซ็นเซอร์กะระยะข้างหน้าถึง 6 จุดนะ แล้วที่สำคัญคือเขาได้ย้าย position การติดเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยมาด้านข้างมากขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่ารถเนี่ยจะได้ detect จุดมุมอับของรถได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ คันนี้ล้อเป็นลายใหม่ที่มีขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางที่รอบนี้ไม่ใช่ยาง run flat แล้วเป็นยางปกตินะครับ ก็ให้ในเรื่องของความสะดวกสบายทั้งการโดยสารและก็การขับขี่มากขึ้นนะครับ เรามาดูด้านข้างดีกว่าคุณผู้ชม ด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่า GLA ในรุ่นก่อนนะครับเขาพัฒนามาจากรถยนต์ Mercedes-Benz CLA นะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาพัฒนามาจากรุ่น GLB นะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะได้เรื่องความโปร่งนะครับ ฐานล้อที่ยาวขึ้น พร้อมกับกระจกโอเปร่าบานที่3เนี่ยมีความใหญ่มากขึ้น แปลว่าผู้โดยสารด้านหลังนะครับสามารถโดยสารแล้วมีพื้นที่วางขาพื้นที่โดยสารได้มากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่า Mercedes-Benz ใส่ใจในการออกแบบครั้งนี้นะครับเขาได้ออกแบบประตูเนี่ยกินมาถึงพื้นที่กาบด้านล่างเลยคุณผู้ชมทำให้ประโยชน์ของเขาก็คือเวลาที่เราไปลุยพวกถนนที่เป็นโคลนเนี่ยแล้วเราเปิดประตูเข้ามานะครับเนี่ย มันจะไม่เลอะด้านในคุณผู้ชมนะฮะมันกินไปถึงพื้นที่ข้างล่าง ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างใส่ใจ ผู้บริโภค อีกสิ่งหนึ่งก็คือมือจับประตูนะครับ จะเป็น keyless go แล้วนะฮะ ด้านหลังนะครับคุณผู้ชมก็จะได้โคมไฟที่มีดีไซน์คล้ายๆกับ A-Class กับ GLB นะฮะ ก็จะเป็น LED แบบ Full LED ไปเลยนะครับ ต้องบอกว่า GLA 200 AMG Dynamic เนี่ยได้ชุด Aero Part ที่เป็น AMG ทั้งคันเลยนะครับ เขาก็จะมาพร้อมกับชุด Diffuser ที่เป็น AMG นะครับ แต่ตรงนี้ขอติหน่อยว่าพักหลังเนี้ย Mercedes-Benz เนี่ยชอบให้ท่อที่เป็นท่อปลอมมานะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะอีก 6 จุด เขาบอกว่าเซ็นเซอร์ที่มากขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องได้กล้องรอบคันก็ได้นะครับ ในส่วนด้านในตัวรถคุณผู้ชม เฮ้ย คือความรู้สึกแรกที่เข้ามานั่งอ่ะผมรู้สึกว่า GLA รุ่นนี้นะพอมันเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ย headroom เหลือๆเลยคุณผู้ชม จากเดิมที่รุ่นเก่าอาจจะรู้สึกว่ามัน ภายนอกมันดูเป็น crossover แต่ว่าภายในมันรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับ ทุกๆ อย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยวางอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะลงตัวนะครับ ที่เท้าแขนก็อยู่ในตำแหน่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเขาก็built-in มากับแผงตัวรถตรงนี้เลยนะฮะ พอพูดถึงเบาะรถคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยก็ยังได้เบาะ sport seat อยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มาพร้อมกับ bucket seat แบบรุ่นก่อนแล้วนะครับ ซึ่งผมนั่งเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่านั่งสบายขึ้น แต่แน่นอนเรื่องการโอบกระชับอาจจะสู้รุ่นเดิมไม่ได้นะครับ ก็ต้องแลกกันไป ในส่วนของคอนโซลคุณผู้ชมก็บุนุ่มมาให้นะครับ แล้วก็ตรง trim เนี่ยก็มีการตกแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์คุณผู้ชม แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์จริงนะครับ ตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างนะครับ มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ 2 จุดเลยนะฮะ ต้องชื่นชมมากเลยว่า Mercedes-Benz ยุคหลังเนี้ยนอกจากภายในห้องโดยสารที่มีความหรูหราสวยงาม แล้วก็สปอร์ตลงตัวแล้วเนี่ย Infotainment นะครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วจำนวน 2 จอคุณผู้ชมนะครับ โดยจอตรงกลางเนี่ยจะควบคุมเรื่องระบบ Infotainment ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงระบบแผนที่ระบบ MBUX ซึ่งเป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดก็จะเป็นอีกจอหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ รุ่นนี้คุณผู้ชมมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัย AMG นะครับ ก็จะเป็น 3 ก้านนี่แหละ แผงสวิตช์แอร์ก็ตกแต่งสวยงามนะครับ touching ดี บริเวณนี้ก็มีเก๊ะวางของมาให้คุณผู้ชมเนี่ยวางแก้วน้ำได้ วางมือถือได้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ track นะครับในการควบคุมจอต่างๆนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ได้เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมี Mercedes-Benz Me Connect นะครับ Mercedes-Benz Me Connect เนี่ยช่วยในฟังก์ชันเรื่องของการ set up รถยนต์ก่อนที่เจ้าของรถจะมาถึงด้วยนะครับ ไปจนถึงการ Booking ออนไลน์ในการเข้า Service Maintenance ต่างๆ ด้วย รุ่นนี้ก็มี Ambient Light มากถึง 64 สี นี่คุณผู้ชมผมว่าไอ้ตรงนี้มันสวยนะแต่มันใหญ่ไปคุณผู้ชมพอมาเป็นผู้โดยสารตอนหน้านะมันเบียดขาขวาผมเนี่ยถ้าคนที่ตัวใหญ่กว่านี้ผมว่านั่งเราติดแน่ๆเลยอาจจะไม่ค่อยปลื้มนะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมเรามาอยู่ด้านหลังเฮ้ย ตกใจมาก ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกที่ผมขึ้นมานั่งจริงๆนะคุณผู้ชมคือใครที่บ่นว่า GLA รุ่นก่อนเนี้ยนั่งข้างหลังแล้วมันอึดอัดมันไม่สมกับการเป็น Compact SUV crossover เลยเนี่ยมารุ่นนี้คุณผู้ชมมันกว้างมากคุณผู้ชมทั้ง Leg Room นะเหลือมากๆแล้วก็ Headroom ก็เหลือมากๆผมสูง 180 นั่งสบายมากคุณผู้ชมดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนเยอะมากนะครับแต่ตรงนี้ ที่เท้าแขนหายไปไหน นิสสันนาวาร่ายังมีเลยทำไมคันนี้ไม่มีนะครับคุณผู้ชม ก็ที่เท้าแขนไม่มีมาให้นะฮะแอร์หลังก็ไม่มีมาให้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่า Mercedes-Benz บอกว่าถ้าใครอยากรู้ว่าไม่มีแอร์หลังแล้วเย็นหรือเปล่าก็ลองซื้อไปใช้ดูนะครับ ตรงนี้ก็มีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้นะครับ2จุดแผงประตูด้านข้างเนี่ยเขาก็บุนุ่มมาให้เก็บงานค่อนข้างดีนะดีไซน์สวยงามคุณผู้ชมเนี่ยอย่างมือจับตรงนี้ก็เป็นมือจับแบบอลูมิเนียมด้วยนะฮะตรงนี้สวยงามต้องบอกว่าเบาะเนี่ยสวยแต่วัสดุเนี่ยถ้าถามผมนะก็ยังเฉยๆอยู่นะในรถระดับราคา2ล้านนะครับมาดูหลังคากันไม่ดีกว่าคุณผู้ชมรุ่นที่แล้วเราได้ Panoramic Glass Roof ใช่ไหมแต่รุ่นนี้เป็นหลังคาแข็งปกตินะครับแต่ว่าในเรื่องการเก็บงานเขาก็ใช้โทนสีดำแล้วก็มีการใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะตรงนี้ก็ต้องแลกกันไปนะครับกับราคาที่เอาใจกลุ่มคนมากขึ้นนะครับตัวออปชันก็อาจจะลดทอนกันไป เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่บรรจุสัมภาระด้านท้ายกันดีกว่าครับ ถือว่ากว้างขวางกว่ารุ่นก่อนนะคุณผู้ชมเอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่สามารถเก็บได้สบายๆเลยนะครับตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับก็ถือว่าเป็นเทรนด์ของรถยนต์รุ่นใหม่ แต่ฟังก์ชันบานฝาพับแบบไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยที่รุ่นเก่ามีมาให้รุ่นนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ก็ต้องใช้มือกันนะฮะ โหคุณผู้ชม ฝากระโปรงเบามากนะครับเครื่องก็มีขนาดที่เล็กลงนะคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ4สูบ 1,300 ซีซีเป็นแบบเบนซินเทอร์โบนะครับให้แรงม้าสูงสุด 163 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตรผูกเข้ากับเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 สปีดส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าเสียดายเครื่องยนต์รุ่นเก่านะคุณผู้ชมเพราะว่า GLA 250 AMG Dynamic ตัวเก่าเนี่ยเขาให้แรงม้า 211 แรงม้าไงถ้าใครที่ชอบความแรงอาจจะไม่ค่อยถูกใจเครื่องยนต์รุ่นนี้แต่ Mercedes-Benz เนี่ยก็เคลมว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยเพียงพอแล้วต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันก็เครื่องเล็กนะครับก็ประหยัดน้ำมันจบคุณผู้ชม สรุปเลยนะครับคุณผู้ชม GLA 200 รุ่นใหม่นี้ครับก็ได้รับการพัฒนาให้มีความอเนกประสงค์มากขึ้น รองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับพื้นที่โดยสารด้านในที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ตัวรถตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบ Infotainment ที่ครบครันเลยนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของ Mercedes-Benz เขานะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัย ตั้งแต่ระบบช่วยเบรกไปจนถึงระบบช่วยจอดที่นำมาจากรุ่นพี่อย่าง E-Class แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฟังก์ชันบางฟังก์ชันจากรุ่นเก่าเนี่ยก็หายไปอย่างเช่นตัว Panoramic Glass Roof นะครับที่รุ่นเก่ามีรุ่นนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากให้ปรับปรุงก็คือเรื่องพนักวางแขนด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีมาให้นะครับไปจนถึงฝาท้ายแบบไฟฟ้าก็ไม่มีมาให้ในรุ่นนี้ โดยปกติแล้วนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะนำเข้ารถยนต์รุ่นต่างๆนะครับเข้ามาลองชิมตลาดในไทยก่อนนะครับแต่ว่าในรุ่น GLA ใหม่นี้เขาก็ได้ตั้งลายประกอบในไทยเลย มาพร้อมกับค่าตัวอยู่ที่ 2,399,000 บาทคุณผู้ชม ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงอะไร ซึ่งคู่แข่งของเขาโดยตรงก็คือ BMW X1 นะครับแล้วก็ Audi Q3 คุณผู้ชมก็ลองไปชั่งใจดูนะครับว่าออปชันประมาณนี้แล้วก็ค่าตัวเท่านี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกซื้อรุ่นไหน
นอกเหนือจาก GLA แล้วนะครับ ครั้งนี้ Mercedes-Benz Thailand เนี่ยก็ยังได้เปิดตัว A200 Sedan รุ่นประกอบในประเทศอีกด้วย มาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกัน นั่นก็คือ A200 Progressive ราคา 1,990,000 บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น A200 AMG Dynamic ราคา 2,150,000 บาท
สำหรับความต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็คือ Progressive เนี่ยเขาจะได้ part ที่เป็น part Mercedes-Benz ธรรมดานะครับ แต่ในรุ่น AMG Dynamic นะครับจะได้ part AMG ทั้งคันเลย โดยครั้งนี้เนี่ย Mercedes-Benz ก็บอกเราว่าเขาได้ให้ออปชันมาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ โดยที่เขาเนี่ยได้ให้ฟังก์ชัน Keyless Go มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย แต่ในส่วนของ Infotainment ข้างในนะครับ รุ่น Progressive เนี่ยจะได้จอขนาด 7 นิ้วที่เล็กกว่านะครับ แต่ในรุ่น AMG Dynamic เนี่ยจะได้จอขนาด 10.25 นิ้วเหมือนกับตัว GLA ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยครับ และสำหรับข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ www.headlightmag.com ของเรา ซึ่งเราได้แปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้นี้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้เต้บดินทร์กับรายการ Kuruma Baka ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ